มีโอกาสได้รัก
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ไอ้นี่แฟนเขา
ก็รักให้สุดใจ
ฮัลโหลสวัสดีครับผมสารวัตรจราจรคลองลึกครับ
มีโอกาสได้กอดใคร
อ๋อเออเอาเรื่องอะไรไปเชื่อป้าเชื่อป้า
ก็ กอดให้สุดแรง
ผมก็ไม่ทราบ เขามาขอความช่วยเหลือตำรวจ
มีโอกาสได้บอกลา
ไปแล้วหนูกลับบ้านยากรู้ไหมเขาจะหลอกเอา
ก็เปิดใจอย่า
คุณเป็นแฟน
ได้
ห่วงแห
คุณเป็นแฟนเขาจะ
เดี๋ยวป้าเดี๋ยว
คุณเป็น
อัน
แทน
แฟนเขาใช่ไหมมา
นี้ป้าช่วย 200
เราจะ
รับช่วยเขานะ
ลูกนะป้าก็ไม่มีตังค่ารถกลับบ้านลูก
ต้องเสียดาย ภายหลัง
ไปแก้ปัญหาที่บ้านเราดีกว่าอย่
ครับ
อืม
าไปเลือกฝั่งปอยเปตเป็นที่พึ่งนี่ที่พึ่งของเราลูก
เนี่ยอยู่กับ
ครับ
คุยได้
ตำรวจเดี๋ยวผมคุยกับเขาก่อนเดี๋ยวเขาโทรกลับผมโทรกลับผมคุย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว ช่วย เดี๋ยวให้คำแนะนำ
หนูถูกหลอกแล้วยิ่งจะแย่
กับเขาครับ ว่ามูลเหตุเขามาเพราะอะไรครับ
ป้าไม่สนับสนุนหรอกลูกให้หนูข้ามไปแบบนั้นน่ะ
นี่นะแฟนคุณโทรมาตอนนี้อยู่ไหนเขาอยากรู้พิกัด พี่จะบอกเอาไปแล้วว่าอยู่โรงพักคลองลึกสระแก้วเขาว่าไกลจัง เขาจะกลับบ้านเพราะอะไรเขามาที่เพราะอะไรให้พี่ถามให้พี่ว่าเดี๋ยวพี่โทรกลับ
พูดความจริงกับ พูดความจริงกับท่าน
พูดความจริงมาข้างในข้างในก่อนแอร์เย็นนะ
ให้หมดว่าความจริงแบบไหนนะลูกนะไปเดี๋ยวป้ากลับก่อนเด้อลูกเด้อ ไปลูกไป
ขอบคุณป้ามากครับ
ครับครับ
มันมีคนขู่เขาว่าจะพาเขาไปใช้หนี้อะครับ
ไม่นะเดี๋ยวที่พี่ถามเขานะฟังของพี่ก่อนนะเขาจะมาหาเงินหาทองเพื่อไปใช้หนี้นอกระบบที่ทางบ้านนั่นแหละ
ครับ
แชทไลน์ว่าตรงนี้มีงานมีเงินทำเขาก็คิดว่ามันจะได้ดังที่เขาคิดดังที่เขาได้ชักชวนเขาเลยมาตามเบอร์นั้นพอมาถึงเขตนี้มาเจอป้าที่เป็นพลเมืองดีเห็นเขาเพราะว่าหน้าตาเขาไม่ใช่คนทางนี้มันเป็นคนใต้เนาะดูหน้าตา
ครับครับ ครับครับ ครับ ครับ ครับครับ
เป็นคนใต้เขาเลยถามว่าไปไหนไปไหนถามข้อมูลข้อเท็จจริงดีๆนี่แหละป้าเขาก็เลยเล่าให้ป้าฟังป้าคนขับรถอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
ป้าคนขับรถก็เลยว่ามันไม่ใช่แล้วนี่หว่าจะเป็นการหลอกไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฝั่งนู้นอ่ะไปเปิดบัญชีฝั่งนู้นเขาเล
อ่าใช่ครับ
ยพาขี่รถมาหาพวกพี่ตู้จราจรคลองลึกเนี่ย
ครับ ครับครับครับ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วสบายใจได้แล้วไม่ได้ข้ามหรอกอีกแค่ประมาณ200 เมตรก็ข้ามแล้วเนี่ย
โอ้
จะไปด่าน้อง
แล้วทำไงทีนี้เขามีตังค์ไหมอ่ะ
จะไปด่าน้องเขานะเพราะว่าน้องเขาตั้งใจมาทำงานแต่ว่ามาแล้วมันไม่ได้ดังที่ใจคิดหมายความว่ายังไม่ได้ข้ามอ่ะพูดง่าย
ครับครับครับ
แล้ววันนี้พี่ก็เลยเอาไว้ที่โรงพักคลองลึกหาวิธีการให้เขากลับบ้าน
ครับ
ตังอยู่ในกระเป๋าเขาก็ไม่มีหรอกมีป้าคนนั้นไปให้ไว้200ป้าที่มาด้วยรถเขาสงสารผู้หญิงด้วยกันน่ะ
อืม อืม แล้วน้องมีหมายเลขพร้อมเพย์ไหม
ข้ามฝั่งนู้น
เดี๋ยวพี่จะช่วยหมายเลขธนาคารก็ได้ เนาะโอนไปแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่า ครับครับผมจะส่งขึ้นรถตู้ไปที่สายใต้
แล้วเขากลับ
แล้วก็
เขาตีรถกลับบ้าน
ให้กลับ ให้กลับบ้านเนาะ
ได้ขอบคุณมากเลยครับผม
ครับ ครับครับผม
ครับครับ
คุยกันก่อนก็ได้ว่าเหตุการณ์เป็นอะไรยังไง การให้ข้อมูลของเราเนี่ยครับเป็นประโยชน์อย่างมากมายต่อการป้องกันอาชญากรรมอะไรอย่างเงี้ยครับ
คนอื่นจะได้รับไปรู้ด้วย
ใช่ ครับ